สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านครับ สรุปรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประจำวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ 2563 ครับ ถ้ายังไงก่อนไปฟังข่าวครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ล่าสุดผมมีมา 2 ข่าวครับ ล่าสุดเนี่ยผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลียืนยันนะครับ จะไม่รั้งคาลิดูคูลิบาลีให้อยู่กับทีมต่อแน่นอนครับหากมีทีมติดต่อเข้ามาและขอซื้อตัวในราคาที่ตั้งไว้ 100 ล้านปอนด์นะครับ ล่าสุดเนี่ยกองหลังทีมชาติเซเนกัลวัย 28 ปีนะครับ ตกเป็นข่าวเตรียมย้ายออกจากเมืองเนเปิลนะครับ หลังแสดงความจำนงต้องการเล่นบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ต่อไปในฤดูกาลหน้าครับ ซึ่งทางนาโปลีเนี่ยมีโอกาสพลาดตั๋วสูงในซีซั่นนี้ครับ หากวัดจากอันดับล่าสุดนะกำลังรั้งอยู่อันดับ 6 ของตารางครับ ตามหลังโซนโควต้าอันดับ 4 ที่ 9 แต้มครับ เหลือการแข่งขันอีกแค่ 12 นัดเท่านั้นครับ ล่าสุดเดอะมิเรอร์นะสำนักข่าวจากประเทศอังกฤษนะครับ รายงานว่าแมนยูเนี่ย จะกลับไปไล่ล่าลายเซ็นของคูลิบาลีอีกครั้งนะครับ หลังจากที่คริสเตียโน จุนโตลี่เนี่ยผู้อำนวยการของนาโปลีเนี่ยออกมายืนยันแล้วนะครับ ว่าพร้อมปล่อยตัวปราการหลังที่มีสัญญาเหลือกับทีมถึงปี 2023 เนี่ยออกจากทีมแล้วครับ แต่ต้องได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า 100 ล้านปอนด์แล้วหรือราว 4,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนำเงินดังกล่าวเนี่ยมาจุนเจือส่วนอื่นๆของสโมสรนะครับ และจะไม่ลดค่าตัวลงแม้ทราบว่าทุกทีมกำลังได้ผลกระทบ ต่อการเงินในช่วงโควิด-19 ระบาดก็ตามนะครับ คาริดูเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมครับ ซึ่งเขามีสัญญาอยู่กับเราอีกนานครับ ถ้าเราจะขายเขาก็ต้อง เป็นเงินจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวครับ นักเตะแบบนี้ไม่สามารถลดราคาลงได้ครับ แม้ในช่วงวิกฤตอย่างนี้ก็ตามครับ ล่าสุดเนี่ยจุนโตลี่กล่าวไว้นะครับ แล้วมากันที่ข่าวที่ 2 ครับ ล่าสุดเนี่ยแมนยูปาดมาดริดครับ เตรียมทาบเดอบีกเสริมทัพนะครับ ล่าสุดเนี่ยดอนนี่ฟานเดอร์บีครับมิดฟิลด์พลังหนุ่มอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเนี่ย ในศึกลีกฮอลแลนด์เนี่ยกำลังตกเป็นข่าวได้รับความสนใจกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ที่จะดึงไปคุมแดนกลางในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในฤดูกาลหน้าครับ ล่าสุดกองกลางชาวดัตช์เนี่ยวัย 23 มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดเมื่อปีที่แล้วครับเริ่มเกิดได้ย้ายไปเล่นให้กับทัพราชันชุดขาวในซีซั่นหน้าครับ หลังทั้งสองทีมตกลงค่าตัวกันได้แล้วที่ 50 ล้านยูโรครับแต่การมาของโควิด -19 เนี่ยทำให้การซื้อขายต้องหยุดชะงักครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยความปรารถนาของเจ้าตัวคือการต้องย้ายไปค้าแข้งในต่างแดนครับเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์การค้าแข้งให้กับชีวิตครับเหมือนอดีตเพื่อนร่วมทีมคนอื่นที่ชิงออกไปตะลุยกับสโมสรนอกประเทศแล้วทั้งแฟรงกี้เดยองครับไปบาร์เซโลนาครับแมตไทเดลิกครับไปยูเวนตุสครับฮาคิมซีเอ็กไปเชลซีในฤดูกาลหน้าครับ ล่าสุดเนี่ยเดอะเทเลกราฟเนี่ยสำนักข่าวของประเทศฮอลแลนด์เนี่ยรายงานว่าแมนยูเนี่ย จะใช้ความสัมพันธ์อันดีกับแวนเดอร์ซาร์นะครับตำนานผู้รักษาประตูของทัพปีศาจแดงเนี่ยซึ่งกำลังดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการทั่วไปของอาแจกเนี่ยเพื่อเจรจาคว้าตัวเดอะบีกมาเสริมทัพนะครับ โอเคครับสรุปรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 8 มิถุนายนมีเท่านี้ครับช่วงนี้ ถ้ายังไงก็อยากให้ทุกท่านหยุดอยู่บ้านครับหยุดเชื้อเพื่อชาติครับเพราะว่าฟุตบอลจะใกล้มาเตะแล้วนะครับเราจะได้กลับมาดูบอลเหมือนปกติแล้วครับโอเคครับใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมครับ